เรานอนที่นี่นะคะ นงนุชรีสอร์ท นอนอยู่ห้องข้างล่างนี่ บ้านรักไทยค่ะ อยู่ริมน้ำนี่
ขึ้นไปก็ตรงนั้น
อะไรคะอย่าเครียดเลยพี่
ก็รู้รู้ว่าเที่ยว เครียด
ปัญหาเกิดได้ตลอด
ใช่
แล้วอะไรที่มันไม่ใช่มันก็เป็นได้ตลอด
อืมใช่ ผมเจอมาเยอะผมเจอมาเยอะ
เราก็มีอารมณ์ด้วยกันทั้งหมดได้เรื่องปกติ
เรื่องต้องขึ้น
รีวายรักไทยอยู่บนนั้นนะคะ
ใครปล่อยวางเร็วความสุขกว่า
รีวายรักไทยอยู่ข้างบนนะคะ นี่ถนนคนเดินข้างล่าง
ชั่วโมงเหรอเอาก็ไม่ก็เดินถ่ายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแล้วเราค่อยเช่าดีกว่า
ไม่ลองไปดูก่อนสิปะ
รีวายรักไทยอยู่ข้างบนนะคะ นี่ถนนคนเดินข้างล่าง
ชั่วโมงเหรอเอาก็ไม่ก็เดินถ่ายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแล้วเราค่อยเช่าดีกว่า
ไม่ลองไปดูก่อนสิปะ
บ้านพักเราอยู่ตรงเรือจอดอยู่นั่นนะคะ ที่มีเรืออยู่ตรงนั้นแหละ
ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาบ้านรักไทย ที่อยู่ ที่แม่ฮ่องสอนนะคะ ก็เป็นสังคมของชาวจีนยูนนานนะคะ อยู่รอบๆของทะเลสาบนะคะ บ้านเรือนลักษณะก็เป็นเหมือนเมืองจีนเลยค่ะ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของนักท่องเที่ยวนะคะ ตอนที่ไปอากาศยังไม่เย็นมาก แต่ก็ให้ความรู้สึกที่สบายตาสบายใจ
ร้านไหนวะ ร้านนี้เหรอ
<laughs> อุ๊ยเหมือนไปฮ่องกงเลยอ่ะ เจอสาวญี่ปุ่น เจอสาวญี่ปุ่นคนนึงสาวจีนก็เจอ
เอามุมนี้ด้วย
แก๊งเดียวกันทั้งหมดนะคะเนี่ยทีมเดียวกันหมด
เออ <laughs> ได้อะไรยังคะวันนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เริ่มจะเปิดไฟแล้วค่ะ ใกล้มืดแล้ว ตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นค่ะ
คืนตรงเลยคืนตรงเลย
หลงช่วงช่วงหมาล่า อุโมงค์โคมไฟสวยดิ
กระบวยจากน้ำ
โอเคเดี๋ยวผมเอามาให้
ร้านหมาล่าค่ะ ซุปหมาล่า น้องแหวนกำลังจัดการอยู่
ล้างมือแล้วนะ
เออ ตามบายน้องแหวน จัดการเลยลูก อากาศอย่างนี้กินอย่างนี้ก็ดีแล้วล่ะ
เพราะมันยังไงเอแบก
อ๋อเนี่ยหนูเห็นเขาโพสต์เต็มแล้วอ่ะ
ไม่อะเพราะว่าพี่อยากไปเพราะว่าพี่เคยทำงานอยู่ที่เอแบก
อ๋อ
เออเอแบกหัวหมาก
อ๋อ
อืม